คลิปนี้หนุ่มบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวด่านนะครับ ไปเที่ยวด่านแล้วก็จะไปเที่ยวสะพานนะครับ สะพานไทยลาวแห่งที่ 5 เราเนี่ยนะครับท่านผู้ชม นะไปกับหนุ่มบึงกาฬบ่าวบึงกาฬเลยครับท่านผู้ชม ที่มองเห็นข้างหน้านี้ก็จะเป็น ด่านนะครับ อาคารด่านขาออกขาเข้านะครับ อาคารด่านขาออกขาเข้า สะพานไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬนะครับ นี่เลยครับ อาคารด่านขาออกขาเข้า วันนี้รถเต็มเลยไม่รู้ว่ามาทำอะไรกันมั่งนะ จากด่านแล้วก็จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปนู่นเลยครับสะพาน ไปเดินกินลมชมวิว บนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ดูว่าจะสวยงามขนาดไหน เห็นเขาบอกว่ามีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาแล้วนะไม่รู้ว่าผ่านข้ามไปฝั่งโน้นหรือว่ายังไงไม่รู้นะครับ อยากจะไปดูท่าหน่อย อาคารด่านขาออกขาเข้าฝั่งประเทศไทยเราจะเป็นสีเหลืองนะครับ แต่ฝั่งประเทศลาวจะเป็นสีแดงนะครับ ติดธงชาติไทยธงชาติลาวนะครับ สลับกันสวยงามดีนะครับ เขาจะเปิดสะพานหรือเปล่านะครับคงมันยังไม่เปิดนะ เต็มเลย อาคารด่านขาออกขาเข้านะครับท่านผู้ชม แล้วคนไปไหนกันหมดแล้วมีแต่รถลาเต็มไปหมดเลยนะครับอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับ นี่เลย ทีนี้ก็จะมาข้างหลังด่านแล้วนะครับท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชมไปขึ้นดู เดินเล่นบนสะพานท่านหน่อยว่าจะ สวยงามขนาดไหนนะครับนี่เลย ทางขึ้นสะพานนะครับ
ไฟจะเปิดแล้วนะ
รถวิ่งไปแล้วครับท่านผู้ชม ข้ามไปฝั่งทางโน้นไหมล่ะนะครับ คงยังข้ามไม่ได้นะ แล้วยังไง เป็นทางขึ้นครับท่านผู้ชมทางขึ้นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5นะครับ พื้นสะพานก็ลาดยางแล้วลาดยางมะตอยเรียบร้อยนะครับ
ลาดยาง โอ้ฟ้า
คงเสร็จเรียบร้อยนะถ้าไม่เสร็จเรียบร้อยก็คงไม่มีรถวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยนะ ราวรั้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คงรอแต่วันเปิดจริงๆนะ
ดู
เดินไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมไปถึงโน่นเลยเสาโดโล
เต็มเลยครับเต็มเลย
เสาแคโน่นเลยนะครับ
เป็น
พื้นสะพานลาดด้วยยางมะตอยนะครับท่านผู้ชม นึกว่าจะใช้ปูนไม่ใช่
ขออีกทีหนึ่ง
เอายางมะตอยมาลาดอีกชั้นหนึ่ง
ลาดยางเรียบร้อย รถวิ่งแล้วนะ ข้ามสะพานได้แล้ว
หลายคันแล้ววิ่งไปวิ่งมาอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับคงมีที่กลับหรือยังไงนะครับ
โอเคหมดแล้ว รถวิ่งแล้ว
โน่นเลยรถวิ่งลงจาก สะพานมาแล้ว พาท่านผู้ชมมาเดินเล่นบนสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ แห่งที่ 5เนี่ยนะ
ชอบนะ
นี่บนสะพานนะครับ บนสะพานมิตรภาพไทยลาวกลางลำน้ำโขงนะครับ ตรงนี้ บนสะพานเลยครับท่านผู้ชมนี่เลย แขนเป็นรูปสี เหลืองแต่ว่าเต้าสีแดงนะครับ